ทิชชู่ครอบที่ฝาขวดมีน้ำ
มาลองกัน
คว่ำลง เอ้า
ตอนนี้อุปกรณ์เราครบแล้ว มีทิชชู่ ขวดที่ใส่น้ำไว้ แล้วก็ไม้จิ้มฟัน เรามาลองทำกันดีกว่า ลองคว่ำนะครับ 3 2 1 ไป วิ มันไม่หกด้วย เหมือนในคลิปเลย เป็นเหมือนในคลิปเลยครับ แต่เราลองเอาไม้จิ้มฟันเจาะดูนะครับ อู้ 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 ไม่หกอ่ะ เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่งนะครับ โอ้ สรุปแล้วนะครับ มันเป็นแบบในคลิปจริงๆ แต่เมื่อกี้ผมเจาะรูใหญ่ไป มันรั่วนิดนึง แล้ววันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย